เรื่องของเงินเยียวยาน้ำท่วมในเขตกรุงเทพมหานครล่าสุดก็ยังมีการร้องมาอีกที่พรรคเพื่อไทยนะครับโดยผ่านมายังผมเนี่ยว่าที่เขตดอนเมืองเนี่ย หลังจากที่มีการ ผมลงพื้นที่ไปแล้วเนี่ย นะครับทางเขตดอนเมืองรวมทั้งเขตที่สองเขตสายไหมประชาชนก็ร้องว่าวันนี้ก็ยังไม่มีการจ่ายเงินเยียวยา ได้ครบนะครับยังล่าช้าอยู่ เรื่องที่สองก็บอกว่าการจ่ายเงินเนี่ยไม่เป็นธรรม บ้านอยู่ในซอยเดียวกันนะครับตรงข้ามกันได้มากกว่า นะครับบ้านบ้านตัวเองได้น้อยกว่าทั้งที่ความเสียหายเท่ากันบ้านจัดสรรเหมือนกันอันนี้ก็ผมอยากจะขอให้ทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับลงพื้นที่ในเขตดอนเมือง และเขตสายไหมเพื่อไปตรวจสอบว่าขณะนี้ยังมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากการเงินเยียวยาหนึ่งล่าช้าสองไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะมีมาตรฐานต่างกันที่ผมตรวจสอบล่าสุดกับคณะทำงานพบว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย นะครับที่ไปลงบันทึก ก็มีปัญหาในลักษณะที่มีการตรวจสอบแบบสุ่ม คือไม่ตรวจละเอียดตรวจแบบสุ่ม แล้วก็มีปัญหาว่าเมื่อสุ่มแล้วก็ทำให้การ การจ่ายเงินเยียวยาเนี่ยไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมมองว่าผู้ว่ากรุงเทพมหานครวันนี้ควรจะต้องลงพื้นที่ และร่วมกับทาง เจ้าหน้าที่เขตรวมทั้งเอาประชาชนในพื้นที่เนี่ยครับในชุมชนเนี่ย ได้ได้มาร่วมกันในการที่จะบูรณาการอย่าปล่อยให้เฉพาะเขตทำงานเจ้าหน้าที่ทำงานเพราะวันนี้ประชาชนทั้งเดือดร้อนนะครับทั้งรู้สึกประชาชนเนี่ย เขามีความคับข้องใจและมองว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเรื่องนี้พอตรวจสอบรัฐบาล กลางเนี่ยนะครับเขาจ่ายเงินให้กับกทมไปนานแล้ว พันกว่าล้านนะครับ เกือบร่วม สองพัน ล้านเนี่ยแต่วันนี้ปรากฏว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยน่าจะไร้ประสิทธิภาพขาดความบกพร่องและรวมทั้งที่สำคัญทางผู้ใหญ่ของกทมเนี่ยน่าจะปล่อยปละละเลยซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องวันนี้ควรจะต้องไปตรวจสอบนะครับเพื่อให้ความเป็นธรรมกับประชาชนเพราะเราเองเรามองว่าเรื่องนี้เป็นอำนาจของทางกรุงเทพมหานครรวมทั้งเขตแต่น่าจะไม่ดำเนินการให้ถูกต้องเป็นไปตามกฎหมายและก็ให้ความเป็นธรรมกับประชาชนนะครับก็อยากขอให้ดำเนินการอย่างเร่งด่วนเราเองก็คงจะติดตามเรื่องนี้ต่อไปนะครับ